พี่จะบอกว่าหลายๆคนเนี่ย เจอปัญหาเดียวกันคือลูกค้าเนี่ยซื้อชาไปกินเสร็จแล้วพอไม่ได้ผลเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องกลับมาถามเขาก็เข้าใจว่าเขากินไม่ถูกหรอกมันไม่ได้ผลหรอก เนาะเขาก็ไม่กินต่อละหยุดดีกว่า แล้วแล้วพี่จะบอกว่าใครก็ตามนะครับเชื่อพี่ได้เลยว่าใครก็ตามที่เขาพยายามจะหาวิธีลดน้ำหนักเนี่ย เขาไม่ได้มาเริ่มลองกับนพเก้าเป็นตัวแรกหรอก นะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลองมาหลากหลายสารพัดแล้วนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้ผลแล้วเขาก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนเขาก็ลองตัวนั้นลองตัวนี้ในขณะที่ลองตัวนี้ไปได้อีกตัวหนึ่งมาเขาก็ผสมผสมปนเปกันเข้าไปด้วยเลยนะคะ แล้วทีนี้พี่จะถามว่าแล้วพี่ทำยังไงล่ะแล้วพี่ก็คุยคุยคุยกับเขาไปปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเพื่อนพี่คนนี้เขาก็กลับมาเปิดใจแล้วเขายอมกินต่อแล้วเขาถามราคาส่งแล้วด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเขา เอ่อ ขอเข้าร่วมเรียนรู้การทำออนไลน์เรียบร้อยจากเพื่อนคนที่ หยุดกินไปละนะคะแต่ทีนี้พี่จะมาเท้าความแล้วพี่ก็จะมาให้ความรู้นิดหน่อยนะคะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ว่าเอ่อ เป็นเป็นเรื่องของทางการแพทย์นิดๆหน่อยๆนะคะปนเปเข้ามาเพื่อที่ว่าบางคนที่ยังไม่รู้หรือว่าบางคนที่ยังเอ่อ ไม่มีคำตอบให้กับลูกค้าของตัวเองอย่างนี้หรือหลายๆคนที่หลุดลูกค้ากลุ่มนี้ไปเนี่ยคือซื้อไปทานแล้วก็ไม่ได้ผลเนี่ยเขาก็เงียบหายจากเราไปเนี่ย เผื่อจะได้เอาเกร็ดเอาเคล็ดตรงนี้นะคะเอาไปเอาไปแนะนำลูกค้าหรือไปโต้ตอบกับลูกค้าเพื่อเป็นประโยชน์ได้บ้างนะคะ ทีนี้พี่ก็จะมาเอ่อพูดไปถึง หลักการคร่าวๆของร่างกายคนเรานิดนึงไม่ไม่เอาเยอะนะคะไม่เอาลึกเลยเอาตื้นๆง่ายๆเลยสวัสดีค่ะพี่ผู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เอค่ะ เอ่อ โดยหลักการเนี่ยในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะลำไส้เนี่ยคือส่วนที่ยาวที่สุด หลายๆคนอาจจะทราบแล้วล่ะคนที่อยู่ในกลุ่มแพทย์กลุ่มพยาบาลหรือหลายคนที่ชอบศึกษาและค้นหาความรู้เนี่ยจะรู้เลยว่าในส่วนของร่างกายคนเราเนี่ยลำไส้เนี่ยทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมันยาวถึงสามสิบเมตรสามสิบเมตรนี่ลองคิดภาพเอานะคะว่าสามสิบเมตรนี่มันยาวเท่าไหร่โดยที่ว่าเราจะแบ่งเป็นลำไส้เล็กเนี่ยยาวทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าเมตรแล้วก็รวมถึงลำไส้ใหญ่เนี่ยอีกห้าเมตรนะคะทีนี้เวลาที่เราทานอาหารเข้าไปเนี่ยระยะทางที่มันยาวขนาดนี้เนี่ย เอ่อ ความรู้อันนี้ได้มาจากคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณหมอที่ ดูแลคนไข้เกี่ยวกับทางด้านธรรมชาติบำบัดนะคะ คุณหมอท่านบอกว่า ถ้าคุณกินอาหารที่เป็นพืชเข้าไปเนี่ย นะคะคุณจะสามารถย่อยสลายแล้วก็สามารถขับออกได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อสัตว์ที่เป็นเอ่อ เนื้อวัวเนื้อควายต้องพูดกันอย่างนี้เลยเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูเนี่ยนะคะ ใช้เวลาถึงสามวันกว่าที่จะย่อยสลายได้ทั้งหมดแล้วก็ถูกขับออกมานะคะดูสิคะว่ามันมันใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยกว่าที่มันจะออกมาเนี่ยออกมาเป็นอุจจาระของเราในแต่ละวันในตอนเช้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันใช้เวลาถึงสามวันมันหมักอยู่ในนั้น แล้วในแต่ละวันเนี่ยเรากินของใหม่เข้าไปอีกกินของใหม่เข้าไปอีกอาหารทุกอย่างแล้วก็เศษอาหารกากอาหารอะไรที่ที่มันเป็นเศษใยหรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องขับออกจากร่างกายเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางเดินทางจากเอ่อ เอ่อตั้งแต่กระเพาะตั้งแต่ปากเราเข้าไปจนออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะคือจะใช้เวลาแล้วทีนี้เรากินเข้าไปใหม่ทุกวันน่ะมันก็จะไปสะสมอยู่ในนั้นแล้วมันก็จะค่อยๆทยอยออกที่เราคิดว่าเรากินเข้าไปในแต่ละวันแล้วเราคิดว่าขับออกมาหมดมันไม่ใช่นะคะนั่นถึงเป็นปัญหาที่ว่าเอ่อคุณหมอเนี่ยก็จะบอกเสมอว่า คุณรู้ไหมล่ะว่าในลำไส้ของคุณเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยสามารถเก็บอุจจาระไว้ได้ถึงเป็นสิบสิบกิโล เป็นสิบกิโลหลายๆคนเนี่ยทานเข้าไปแล้วเนี่ยทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเพราะว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันเก็บกักอยู่ในนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะเกิดปัญหามากเลยเพราะว่าของเสียมันจะเยอะมันย่อยสลายยากแล้วมันอยู่ในนั้นดาสามวันเนี่ยมันจะบูดนะคะมันจะบูดมันจะ อย่าเรียกว่าเน่าเรียกว่าบูดก็แล้วกันนะคะแต่ที่จริงคุณหมอบอกเลยนะว่ามันบูดแล้วมันก็เน่าได้ด้วยอยู่ในลำไส้ของเรานี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดการบูดมันมีแบคทีเรียในลำไส้ของคนเรามันก็มีแบคทีเรียอยู่แล้วแหละมันก็จะทำให้เอ่อเกิดสารพิษเกิดการสร้างสารพิษแล้วทีนี้ก็จะเป็นที่มาของเอ่อโรคภัยต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับระบบ เอ่อทางเดินอาหารเช่นโรคท้องผูกเอาง่ายๆเลยโรคพื้นๆเลยโรคท้องผูก